รณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย ด้วยมาตรการ สาม เก็บ ห้า ป หนึ่ง ขอ เก็บที่หนึ่ง เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งเพื่อไม่ให้ยุงลายเกาะพัก เก็บที่สอง เก็บน้ำให้มิดชิดปิดฝาภาชนะ ภาชนะที่ปิดฝาไม่ได้ ก็ให้ปล่อยน้ำทิ้งหรือเปลี่ยนน้ำเป็นประจำทุกสัปดาห์ หรือปล่อยปลาหางนกยูงกินลูกน้ำ เก็บที่สาม เก็บขยะเศษภาชนะที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้ มาตราการ ห้า ป หนึ่ง ขอ ปิดฝาภาชนะน้ำกิน น้ำใช้ให้มิดชิดป้องกันยุงลายวางไข่ เปลี่ยนน้ำในแจกัน ถังเก็บน้ำทุกเจ็ดวันเพื่อตัดวงจรยุง ปล่อยปลาหางนกยูงหรือปลากินลูกน้ำลงในอ่างบัวหรือที่กักเก็บน้ำไม่มีฝาปิด ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ปลอดโปร่งโล่งสะอาดไม่เป็นที่พักของยุงลาย ขัดภาชนะที่ใช้กักเก็บน้ำเพื่อทำลายไข่ยุงลาย ปฏิบัติเป็นประจำจนเป็นนิสัย ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลนาโยงเหนือ